สวัสดีทุกคนนะครับห่างหายไปนานกับเกมยิงปืนนะครับในช่อง โฟร์ เอ็ม Channel นะอยู่กับผมเอ็มเหมือนเดิมเลยคิดถึงกันหรือเปล่านะครับจำกันได้ไหมใน Apex Legends นะครับซึ่งผมไม่ได้เล่นเกมยิงมานานมากแล้วแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับที่ผมได้มาลองเล่น Delta Force ครับทุกคนเอาล่ะคลิปแรกเนี่ยก็ขอเล่นแบบสนุกๆแล้วกันนะครับไม่คิดอะไรมากถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนี่ขนาดไม่คิดอะไรมากนะเดือนนี้ผมเนี่ยคงจะต้องกินมาม่านะครับเพราะว่าจัด skin เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หมดตูดก่อนอื่นก็กดไลค์กดใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับนี่เลยผมเลือกเป็น Recon นะครับแล้วก็ปืน SCAR ไว้ก็ เค สี่หนึ่งหก นะครับเปิดมาไม่ใช่ว่าผมเป็นชาวประมงนะแต่ว่าไอ้ฝั่งบุกเนี่ยมันจะต้องนั่งเรือไปก่อนนะครับขึ้นชายฝั่งไปบุกเขานะครับ จากนั้นไอ้ผมเนี่ยก็ย่ำตอกไปนะครับเพื่อที่จะไปยึดธงฝั่งตรงข้ามนะแต่ว่าผมก็ไม่โง่เดินไปตรงๆหรอกเพราะว่ามันน่าจะดักกันอยู่ฝั่งบุกเนี่ยต้องคอยระวังเลยนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีจุดดักเต็มไปหมดเลยนะทุกคน ผมหาไม่เจอนะครับหลังจากที่ผมปาแฟดไปนะครับแต่ว่าเดินขึ้นไปแป๊บนึงเนี่ยผมก็เจอพี่มืดนะเล็งไปทางอื่นแล้วนะครับผมก็ได้โอกาสนี้เก็บคิวแรกไป เกมนี้ใช่ว่าจะยิงอย่างเดียวแล้วจะมีคะแนนเยอะนะทุกคนจริงๆเราเนี่ยจะต้องไปยึดฐานด้วยนะครับแต่ว่าการเก็บคะแนนเนี่ยมันก็มีหลากหลายนะการยิงหัวการฮิวเพื่อนหรือว่าการดึงเพื่อนที่ล้มขึ้นมานะครับจะบอกว่ามันก็ได้คะแนนหมดนั่นแหละถ้าแกขยันพอนะคุณผู้ชมเห็นตัว
Nice.
A ด้านบนไหมคุณผู้ชมแล้วก็จะมีตัวเลขด้วยตัวเลขเนี่ยก็คือจำนวนตายเกิดของทีมเรานะครับส่วนตัว A ที่เป็นสีแดงนะครับสีแดงก็คือทีมนู้นถ้าเป็นสีเขียวนะครับและเป็นตัว A ก็คือจะเป็นธงของเราตอนนี้นะครับสถานการณ์ก็คือฝั่งเราไม่ไปยึดธงเลยแล้วผมเนี่ยก็คิดว่าผมเนี่ยจะต้องไปยึดธงบ้างแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่ยึดเลยทีมเราตายหมดเนี่ยเราจะต้องแพ้แน่ๆนะครับต้องไปแล้วแต่ต้องค่อยๆไปนะทุกคนระหว่างนี้ผมขอจอบร้อยก่อนก็แล้วกันนะเออจริงๆในเกมเนี่ยมันมีบอทด้วยนะใครที่แบบว่าเป็นมือใหม่เล่นเกมยิงไม่เป็นนะครับเล่นแรกๆเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยจะมีปีศาจหรือเปล่านะผมมันมีบอทเต็มไปหมดเลยนะอีกอย่างนึงที่ผมชอบมากเลยมันจะมีบอทหมอนะครับคอยวิ่งมาชุบเราน่ารักมาก หมอ ชุบผมแล้วหมอมาจริงแล้วผมแก้แค้นให้หมอ คราวหน้าละกันนะเป็นไงเมื่อกี้มันปาหมอกแล้วมันก็ชุบให้ผมด้วยแต่อย่าคาดหวังว่ามันจะเก่งขนาดนั้นนะครับลองไปเล่นดูแล้วจะรู้นะฮะ <laughs> จังหวะนี้อย่ารีรอนะครับวิ่งเข้าวงยึดธงแดงให้เรียบร้อยข้าน้อยขอวิ่งลุยไปยิงข้างหน้าต่อเลยละกันเข้ามาแล้วก็ใช่ว่ามันจะปลอดภัยนะศัตรูเนี่ยก็สามารถมาหาเราได้ทุกทางเหมือนที่เรามาหามันได้ทุกทางเหมือนกันแบบนี้เห็นไหมมาจากไหนก็ไม่รู้ข้างหลังเนี่ยแต่ว่าผมเนี่ยมี ulti tracking นะครับสามารถแฮ็กได้ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างแต่มันก็ดูงงๆเหมือนกันนะ <laughs> ว่าจะหาเจออยู่ไหนบ้างก็ไม่รู้เนี่ยแต่ว่าเมื่อเราเปิด ulti ก็จะมีคู่อริให้เรายิงแบบมึนๆแบบนี้ฮะตอนนี้ดูจาก minimap เพื่อนเราน่าจะไปยึดธง A เยอะแล้วนะครับผมก็พยายามยิงคนจากวงนอกไม่ให้มันเข้ามานะแต่ก็เยอะมากเลยนะผมไม่รู้จะยิงใครดีนะครับผมจังหวะนี้กระสุนหมดปืนพกยิงไอ้ไอ้ปืนเนี่ยมันแรงมากนะทุกคน Desert Eagle เนี่ยผมชอบมากยิงหัวก็คือนัดเดียวแตกเลยนะฮะแต่กระสุนมันน้อยนะครับยิงยากเหมือนกันดีดโคตรๆยึดธงแรกสำเร็จแล้วนะครับปลดล็อกพื้นที่ต่อไปเห็นไหมด้านบนมันจะเป็น บี หนึ่ง และก็ บี สอง ตอนแรกเนี่ยมันจะให้เรายึดธงเดียวนะครับเพื่อปลดล็อกอันต่อไปนะครับรอบนี้เนี่ยเราต้องยึดทั้งหมดสองธงนะครับเพื่อปลดล็อกอันต่อไปต้องบอกว่ามันยากขึ้นไปอีกนั่นเองนะฮะแม่เราก็ใช้คูณหนึ่งซะด้วยนะครับยิงแบบนี้มันจะไปโดนได้ไงเข้าไปใกล้ๆนะครับเพื่อเข้าไปยึด ไม่ใช่แล้วเข้าไปตายนี่หว่าเนี่ยดูมันดูมัน ดูใครดูผมเนี่ยเนี่ยระยะไกลก็ยังใช้คูณหนึ่งยิงโคตรดื้อ <laughs> เห็นตัวเท่ามดนะคุณผู้ชมยังยังไม่หยุดอืมยิงเข้าไปยิงจนกระสุนหมด นี่ดีกว่าระยะใกล้ๆเนี่ยเออมันต้องแบบนี้ดิเออพอยิงได้อยู่และจุดแรกของเฟสที่สองก็คือ บี หนึ่ง นั่นเองทีมเราเนี่ยจะยึดเต็มแล้วนะทุกคนเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่วิ่งมาเลยก็น่าจะกินนิ่มแหละ <laughs> จุดต่อไปก็คือ บี สอง นะครับนี่พวกขี่รถถังเข้าไปยึดเลย <laughs> แบบนี้ใครมันจะกล้าเข้าไปยุ่งวะเนี่ย <laughs> ยิงไส้แตก <laughs> โอเคแล้วก็วางบีคอนนะครับเพื่อเป็นจุดเกิดให้เพื่อนร่วมทีมของเรานะครับซึ่งสควอตของเราเนี่ยสามารถเกิดตรงเมื่อกี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธงของศัตรูก็ตามนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไม่ต้องไปส่งเพื่อนปล่อยกูปล่อยกูออกไป ปล่อยกูภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง เนี่ยเป็นภารกิจต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันเข้ายากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเมื่อเราเข้าไปแล้วเนี่ยเขาสามารถดักเราได้ง่ายๆเลยนะครับจริงๆมันจะมีอีกทางเข้าหนึ่งนะครับซึ่งเป็นถ้ำตรงนี้ก็ยากพอกันนะเห็นไหมเนี่ยมันสามารถดักได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอุ๊ยจะเอ๋แบบนี้นะครับแล้วเหมือนว่าทางเมื่อกี้เนี่ยจะท่าไม่ดีนะครับผมก็เลยเปลี่ยนทางนะครับมายึดธง ซี หนึ่ง แทนเข้ามาในถ้ำเนี่ยก็คือถึงจุดยึดฐานเลยนะครับแต่โชคดีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีใครยึดเลย เป็นไงล่ะยึด ซี หนึ่ง ได้นะครับผมบอกเลยว่ากันได้โคตรดีไม่มีใครเข้ามาได้นี่มีอีเจยืนคนเดียวปามีดปักตูดไปหนึ่งที เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราก็ยึดฝั่ง ซี หนึ่ง ได้เรียบร้อยนะครับเราเนี่ยจะต้องอ้อมไปอีกทางหนึ่งนะครับแต่ว่าทางที่เราไปเนี่ยมันจะเป็นจุดเกิดของฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับจะออกมาเยอะหน่อยก็ถือว่าเป็นการปั๊มคิวไปนะคะแนนขึ้นรัวๆ เดินมาจนถึงเขต ซี สอง นะครับก็เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็น่าจะโดนเพื่อนเราฆ่าตายกันไปหมดแล้วนะแต่ที่ผมสแกนเนี่ยเห็นศัตรูแค่คนเดียวนะครับหลังจากฆ่าได้เนี่ยก็ยึดธงเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเห็นว่าด้านบนเมื่อเรายึดครบแล้วเนี่ยจะมีเวลานับเขาดาวถอยหลังเพื่อไปพื้นที่ต่อไปนะครับ ตอนนี้ศัตรูเนี่ยก็จะเหลือฐานแค่อีกฐานเดียวนะคือถ้าเรายึดหมดเนี่ยก็ถือว่าเราชนะเลยนั่นเองครับทุกคน ซึ่งฐานสุดท้ายตรงนี้นะครับก็คือ ดี หนึ่ง เนี่ยเป็นจุดที่ผมชอบมากเพราะว่าถ้าเป็นฝ่ายบุกเนี่ยมันหลอยศัตรูได้เยอะมากๆเลยนะแต่ถ้าผมเป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมแอบเครียดนิดนึงเพราะว่ามาทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยครับ ในตอนนี้นะครับผมเนี่ยพยายามเข้าทางด้านซ้ายนะครับเพราะว่าเป็นทางที่ศัตรูเนี่ยจะไม่ค่อยออกมานะคือถ้าออกมาเนี่ยเขาจะต้องกระโดดลงมานะครับเราก็จะได้เปรียบซึ่งเราจะเห็นก่อนนั่นเองครับแล้วก็อีกตรงนี้นะครับตรงนี้พอเราปีนขึ้นมาแล้วนะครับศัตรูเนี่ยจะเห็นแค่หัวซึ่งเราเนี่ยก็จะสามารถยิงเขาได้แบบฟรีๆเลยนะครับแบบนี้ แต่ยิงไม่โดนนะฮะ <laughs> สำหรับเกมนี้นะครับจะมี role ให้เราเล่นนะครับซึ่งถ้าหากว่าทีมของเราเนี่ยหรือว่า squad เราล้มป่วยนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้เล่นเป็นพยาบาลเนี่ยเราก็สามารถดึงเพื่อนร่วมทีมได้นะครับแค่เฉพาะ squad ตัวเองเท่านั้นนะ หลังจากตายมาเมื่อกี้นะครับตัวผมไปเกิดไกลมากเนี่ยผมจะต้องวาง beacon ด้วยนะครับเผื่อว่า squad หรือว่าตัวผมเองตายเนี่ยจะได้มาเกิดใกล้ๆนั่นเองครับเมื่อกี้วิ่งอย่างไกลเลยผมก็เลยตัดภาพมานะทุกคนจริงๆตัวละครที่ผมชอบใช้เนี่ยจะมีเป็น Assault นะครับผมก็คือตัวที่เป็นนักบินนะครับสามารถวางระเบิด magnetic หรือว่าระเบิดแม่เหล็กระเบิดรถถังได้แต่ว่าถ้าฝั่งศัตรูไม่มีเนี่ยผมก็จะเลือกเป็น Recon นะครับเพราะว่ามันสามารถวางนะครับผม beacon ที่จะเป็นจุดเกิดให้เราได้นะครับเวลาเราจะยึดฐานเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงมากเลยนะครับสามารถวางในพื้นที่ศัตรูได้ด้วย ดูเหมือนว่าตอนนี้ทีมเราจะได้เปรียบหนักมากเลยนะฝั่งศัตรูเนี่ยน่าจะต้านเราไว้ไม่อยู่แล้วเพราะว่าทีมเราเนี่ยเข้าไปใน site ดี หนึ่ง แล้วนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปยืนข้างในนะมัวแต่หลอยอยู่ด้านนอกนะครับถือว่าเนี่ยเป็นป้อมปืนชั้นดีนะฮะ <laughs> ไม่ต้องเอาเลือดเนื้อไปแลก แล้วก็ตามคาดครับทุกคนเกมนี้เนี่ยเราได้รับชัยชนะมานะครับผมแล้วก็ตัวของผมเองนะครับจบสกอร์ไปได้นะครับแปดสิบ kill แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณก๊อฟที่มาเล่นเกมนี้ด้วยส่วนใครนะครับที่อยากจะมาเล่นด้วยเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็ add เพื่อนมาได้นะครับเผื่อว่าเราเจอกันในเกมจะได้มาเล่นกันนะครับ